หวัดดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ยุโรปไปตลอดกาลเรื่องราวแห่งความเดือดดาลความสิ้นหวัง และการลุกขึ้นสู้ของประชาชนผู้หิวโหย เพื่อทวงคืนศักดิ์ศรีและชีวิตที่ดีกว่า เรากำลังจะย้อนเวลากลับไปยังประเทศฝรั่งเศส ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบแปด ครับ ดินแดนที่เคยเป็นศูนย์กลางแห่งอารยธรรมและความหรูหรา แต่ภายใต้ความงดงามตระการตาของพระราชวังแวร์ซายส์กลับซุกซ่อนความไม่เท่าเทียม และความทุกข์ทรมานแสนสาหัสของคนส่วนใหญ่เอาไว้ ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ ในปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ฝรั่งเศสเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวย และมีอำนาจมากที่สุดในยุโรป แต่ความมั่งคั่งนั้นมันกระจุกตัวอยู่แค่ในกลุ่มชนชั้นสูง ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของประชากรเท่านั้น ที่ใช้ชีวิตอย่างฟุ้งเฟ้อสุดขีด มีเสื้อผ้าอาภรณ์ที่หรูหรา สวมเครื่องเพชรพราวระยับ จัดงานเลี้ยงเต้นรำทุกค่ำคืน ดื่มไวน์รสเลิศ ทานอาหารชั้นดีที่ปรุงจากวัตถุดิบหายาก ในขณะที่คนส่วนใหญ่ของประเทศ ซึ่งก็คือชนชั้นแรงงานและชาวนา กลับต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดไปวันๆนะครับ พระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก และพระนางมารีอองตัวเน็ต คือสัญลักษณ์ของความฟุ้งเฟ้อนั้น พวกพระองค์ประทับอยู่ในพระราชวังแวร์ซายส์อันโออาที่ถูกสร้างขึ้นอย่างวิจิตรบรรจง ด้วยทองคำและหินอ่อน มีสวนที่กว้างใหญ่ไพศาลสระน้ำพุที่สวยงามตระการตา การใช้ชีวิตของราชวงศ์และชนชั้นสูงในเวลานั้น แทบจะเรียกได้ว่าไม่ต่างอะไรกับอยู่ในโลกอีกใบเลยครับ โลกที่แยกขาดจากความเป็นจริงที่ประชาชนกำลังเผชิญอยู่ ในขณะที่ราชสำนักและขุนนางกำลังสนุกสนานกับชีวิตที่ไร้ซึ่งความกังวล ประชาชนในเมืองหลวงอย่างปารีสและตามชนบทต่างๆกำลังเผชิญกับความยากแค้นแสนสาหัส ราคาขนมปังซึ่งเป็นอาหารหลักของพวกเขาพุ่งสูงขึ้นจนแทบจะซื้อไม่ได้ เพราะภาวะแห้งแล้งและโรคระบาดในพืชผลทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเสียหายอย่างหนัก ผู้คนอดอยาก ผอมโซ เจ็บป่วยและล้มตายเป็นจำนวนมาก ขนมปังเพียงก้อนเดียวในบางวันอาจหมายถึงชีวิตของทั้งครอบครัวเลยก็ว่าได้ครับ ความหิวโหยไม่ได้มาเพียงลำพัง มันพ่วงมาด้วยความอยุติธรรม การเก็บภาษีที่หนักหน่วงและไม่เป็นธรรม ที่ราชสำนักและชนชั้นสูงไม่ต้องจ่าย กลับตกเป็นภาระของประชาชนผู้ยากไร้แต่เพียงฝ่ายเดียว พวกเขาทำงานหนักแทบตาย แต่รายได้ส่วนใหญ่กลับถูกรีดไถไปเป็นภาษี เพื่อนำไปบำรุงบำเรอความสุขสบายของชนชั้นนำที่ไม่เคยแม้แต่จะสนใจใยดีกับความทุกข์ยากของเขาเลย เสียงบ่นกระซิบกระซาบจากความไม่พอใจ เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จากเสียงเล็กๆ ในมุมมืดก็เริ่มดังขึ้น เป็นเสียงตะโกนแห่งความไม่พอใจที่ส่งผ่านกันไปปากต่อปาก ประชาชนรู้สึกว่าพวกเขาถูกกดขี่ ถูกหลอกใช้ และถูกทอดทิ้ง ความรู้สึกว่าถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม มันค่อยๆ กัดกินหัวใจของพวกเขา จนกลายเป็นความโกรธแค้นที่สั่งสม รอวันที่จะปะทุออกมาเป็นเปลวไฟที่เผาผลาญทุกสิ่ง เปลวไฟแห่งการปฏิวัติที่จะพลิกหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล ในตอนหน้าเราจะมาดูกันว่าอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เปลวไฟแห่งความโกรธแค้นของประชาชน ลุกโชนขึ้นจนไม่มีใครสามารถหยุดยั้งได้อีกต่อไป โปรดติดตามครับ
จากตอนที่แล้วนะครับ เราได้เห็นภาพความเหลื่อมล้ำสุดขีดที่เกิดขึ้นในสังคมฝรั่งเศส ระหว่างราชสำนักที่ฟุ้งเฟ้อกับประชาชนที่อดอยาก แต่ความหิวโหยและภาษีที่หนักหน่วง ไม่ใช่แค่เพียงสาเหตุเดียวที่จุดชนวนการปฏิวัติขึ้นมานะครับ ยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่เข้ามาผสมโรง และทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก จนยากที่จะควบคุมได้ ในช่วงเวลานั้น ฝรั่งเศสไม่ได้แค่เผชิญกับปัญหาภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังแบกรับภาระหนี้สินมหาศาล จากการเข้าไปพัวพันกับสงครามต่างๆ ในต่างแดน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนับสนุนการปฏิวัติอเมริกา ซึ่งแม้จะประสบความสำเร็จ แต่ก็แลกมาด้วยการที่ท้องพระคลังของฝรั่งเศส แทบจะว่างเปล่าเลยทีเดียวครับทำให้รัฐบาลไม่มีเงินพอที่จะมาจุนเจือประเทศ หรือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ระบบสังคมในเวลานั้นถูกแบ่งออกเป็น สาม ฐานันดร หรือที่เรียกว่า three estates ครับ ฐานันดรที่ หนึ่ง คือพระสงฆ์ ฐานันดรที่ สอง คือชนชั้นขุนนาง และฐานันดรที่ สาม คือประชาชนทั่วไป ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ แม้ว่าฐานันดรที่ สาม จะประกอบด้วยคนหลายหลายกลุ่ม ตั้งแต่ชาวนาผู้ยากไร้ ไปจนถึงชนชั้นกลางที่ร่ำรวยและมีการศึกษาดี อย่างพวกชนชั้นกระฎุมพี แต่พวกเขากลับไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการปกครองเลย ในขณะที่ฐานันดรที่ หนึ่ง และ สอง ซึ่งมีจำนวนน้อยกว่ามาก กลับได้รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ต้องเสียภาษี มีอำนาจและอิทธิพลสูง และมักจะใช้ชีวิตอย่างหรูหราสุขสบาย นี่คือความไม่เป็นธรรมที่ฝังรากลึกในสังคมฝรั่งเศสมานานหลายศตวรรษ และมันก็เป็นเหมือนระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลังรอวันระเบิด เมื่อสถานการณ์เศรษฐกิจย่ำแย่ลงเรื่อยๆ รัฐบาลของพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก ไม่สามารถหาทางออกได้ หนทางเดียวที่ดูเหมือนจะพอเป็นไปได้ในเวลานั้น คือการเรียกประชุมสภาฐานันดร หรือ Estates General ขึ้นมาครับ ซึ่งไม่ได้มีการประชุมมานานเกือบ หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบห้า ปีแล้ว เพื่อหาทางออกร่วมกัน โดยเฉพาะเรื่องการปฏิรูปภาษี เพื่อให้ชนชั้นสูงยอมเสียภาษีบ้าง หวังว่าจะช่วยกอบกู้สถานการณ์ทางการเงินของประเทศได้ แต่การประชุมสภาฐานันดรในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า กลับไม่ได้เป็นไปอย่างที่ราชสำนักคาดหวังไว้เลยครับ ตัวแทนจากฐานันดรที่ สาม ซึ่งมีจำนวนมากกว่าฐานันดรที่ หนึ่ง และ สอง รวมกันเสียอีก ต้องการให้มีการโหวตแบบ หนึ่ง คน หนึ่ง เสียง ไม่ใช่ หนึ่ง ฐานันดร หนึ่ง เสียงอย่างที่เคยเป็นมา เพราะพวกเขารู้ว่าหากยังใช้ระบบเดิม พวกเขาจะไม่มีทางชนะการโหวตได้เลย ข้อเสนอนี้ถูกปฏิเสธอย่างรุนแรงโดยพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก และตัวแทนจากฐานันดรที่ หนึ่ง และ สอง ทำให้ความตึงเครียดภายในห้องประชุมพุ่งสูงขึ้นถึงขีดสุด ตัวแทนจากฐานันดรที่ สาม รู้สึกว่าพวกเขาถูกดูถูก ถูกมองข้าม และถูกปฏิเสธสิทธิอันชอบธรรม สิ่งที่เคยเป็นความไม่พอใจที่ซุกซ่อนอยู่ภายใน ตอนนี้มันปะทุออกมาอย่างเปิดเผยแล้วครับ และพวกเขาตระหนักว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะมาถึง และจะไม่มีใครสามารถหยุดยั้งมันได้อีกต่อไป ในตอนต่อไปเราจะมาพบกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่สำคัญยิ่ง เมื่อความคับแค้นของผู้คนแปลเปลี่ยนเป็นพลังขับเคลื่อนอันมหาศาล ซึ่งจุดชนวนให้เกิดเหตุการณ์ที่จะสั่นสะเทือนปารีสและทั้งโลก โปรดติดตามครับ จากความตึงเครียดในการประชุมสภาฐานันดรในตอนที่แล้วนะครับ ตัวแทนจากฐานันดรที่ สาม ได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่า พวกเขาจะไม่ยอมแพ้อีกต่อไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์สำคัญอีกหลายอย่าง ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อข้อเรียกร้องของฐานันดรที่ สาม ถูกเพิกเฉย และห้องประชุมหลักถูกสั่งปิดโดยราชสำนัก พวกเขาจึงไม่ยอมแพ้นะครับ เหล่าตัวแทนจากฐานันดรที่ สาม ได้พากันไปรวมตัวกันที่สนามเทนนิสในร่มแห่งหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า และในวันนั้นเอง พวกเขาได้ทำสิ่งที่เรียกว่าคำสาบานสนามเทนนิส หรือ Tennis Court Oath ขึ้นมาครับ ซึ่งเป็นคำสาบานที่ประกาศว่าจะไม่แยกจากกัน และจะประชุมต่อไปจนกว่าจะได้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่สำหรับฝรั่งเศส คำสาบานนี้เป็นการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นและอำนาจของประชาชน ที่พวกเขาตระหนักว่าไม่จำเป็นต้องพึ่งพาราชสำนักอีกต่อไป พวกเขาสามารถสร้างอนาคตของตัวเองได้ และนี่คือจุดกำเนิดของสมัชชาแห่งชาติ หรือ National Assembly อย่างเป็นทางการ ซึ่งถือเป็นการท้าทายอำนาจของกษัตริย์โดยตรงเลยครับ ในขณะที่ความตึงเครียดทางการเมืองกำลังก่อตัวขึ้นในปารีส ประชาชนในเมืองหลวงก็กำลังเผชิญกับความหิวโหย และสถานการณ์ที่เลวร้ายลงเรื่อยๆ ข่าวลือเรื่องการที่กษัตริย์จะใช้กำลังทหารเข้าปราบปรามประชาชน ก็เริ่มแพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็ว ความกลัว ความโกรธ และความสิ้นหวัง ผสมรวมกันจนทำให้บรรยากาศในปารีสเต็มไปด้วยความร้อนระอุ พร้อมที่จะปะทุขึ้นทุกเมื่อ และแล้วในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นครับ ฝูงชนชาวปารีสผู้โกรธแค้น ได้บุกเข้าโจมตีคุกบาสตี หรือบาสทิล ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจอันไม่เป็นธรรมของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ คุกบาสตีในเวลานั้นไม่ได้มีนักโทษการเมืองสำคัญมากมายนัก แต่การที่ประชาชนบุกเข้ายึดคุกแห่งนี้ได้ ถือเป็นชัยชนะเชิงสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ มันแสดงให้เห็นว่าอำนาจไม่ได้อยู่แค่ในมือของกษัตริย์อีกต่อไป แต่อยู่ในมือของประชาชนแล้ว การล่มสลายของคุกบาสตีส่งผลสะเทือนไปทั่วฝรั่งเศส มันเป็นเหมือนสัญญาณบอกว่าการปฏิวัติได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว และไม่มีอะไรจะหยุดยั้งมันได้อีกต่อไป ข่าวการยึดคุกบาสตีแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วทั่วประเทศ จุดประกายให้เกิดการลุกฮือของประชาชนในเมืองอื่น ๆ และตามชนบทด้วยครับ ชาวนาบางส่วนก็ลุกขึ้นต่อต้านเจ้าของที่ดิน เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าความหวาดกลัวครั้งใหญ่หรือ Great Fear ที่ทำให้ชนชั้นสูงต้องหวาดผวาไปตามๆกัน การปฏิวัติไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในปารีสอีกต่อไป มันกำลังแผ่ขยายไปทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว และกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าของฝรั่งเศสไปตลอดกาล ในตอนหน้าเราจะมาดูกันว่าเมื่อประชาชนมีอำนาจในมือแล้ว พวกเขาจะนำพาประเทศไปในทิศทางใด และอำนาจของกษัตริย์จะตกต่ำลงไปถึงขั้นไหน โปรดติดตามครับ
เมื่อประชาชนเริ่มมีอำนาจ และรวมตัวกันภายใต้สมัชชาแห่งชาติในตอนที่แล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ก็เริ่มปรากฏเป็นรูปธรรมมากขึ้น หนึ่งในผลงานที่สำคัญที่สุดของการปฏิวัติในช่วงแรก ๆ ก็คือการประกาศ ปฏิญญาว่าด้วยสิทธิมนุษยชนและพลเมือง หรือ Declaration of the Rights of Man and of the Citizen ขึ้นมาครับ ปฏิญญานี้ถูกประกาศใช้ในเดือนสิงหาคม คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า มันเป็นเอกสารที่ทรงพลังที่ประกาศหลักการสำคัญของการปฏิวัติฝรั่งเศส นั่นก็คือ เสรีภาพ เสมอภาค ภราดรภาพ หรือ Liberté Égalité Fraternité มันยืนยันว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาเท่าเทียมกัน มีสิทธิเสรีภาพติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด เช่น สิทธิในชีวิต สิทธิในทรัพย์สิน สิทธิในการแสดงความคิดเห็น และการต่อต้านการกดขี่ ซึ่งปฏิญญานี้ถือเป็นรากฐานสำคัญของกฎหมายสิทธิมนุษยชนสมัยใหม่เลยนะครับ
แต่แม้จะมีการประกาศสิทธิอันยิ่งใหญ่นี้ออกมา สถานการณ์ความหิวโหยในปารีสก็ยังคงไม่ดีขึ้นเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงในปารีส ซึ่งเป็นคนกลุ่มแรก ๆ ที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างแสนสาหัส เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า การเดินขบวนของสตรีสู่แวร์ซายหรือ Women's March on Versailles ขึ้นมาครับ ผู้หญิงจำนวนหลายพันคน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแม่ค้าและชนชั้นแรงงาน ได้รวมตัวกันเดินขบวนจากปารีส ไปยังพระราชวังแวร์ซายส์เพื่อเรียกร้องขนมปัง และบังคับให้กษัตริย์และพระราชินีเสด็จกลับปารีส ภาพของสตรีผู้โกรธแค้น พร้อมกับอาวุธเท่าที่จะหาได้ เดินทางไกลหลายสิบกิโลเมตร ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย เป็นภาพที่สะเทือนอารมณ์ และน่าเกรงขามอย่างยิ่งครับ เมื่อไปถึงแวร์ซายส์พวกเธอได้บุกเข้าไปในพระราชวัง และยืนกรานให้กษัตริย์และพระราชินีเสด็จกลับปารีส ในที่สุดพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก และพระนางมารีอองตัวเนตก็ถูกบังคับให้เสด็จจากพระราชวังอันโออา กลับไปประทับในพระราชวังตุยเลอรีสที่ปารีส ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของประชาชน การย้ายราชวังกลับปารีสเป็นการลดทอนอำนาจและศักดิ์ศรีของราชบัลลังก์อย่างมหาศาล กษัตริย์ไม่ได้เป็นผู้ปกครองที่อยู่ห่างไกลและสูงส่งอีกต่อไป แต่กลายเป็นเสมือนนักโทษของประชาชนไปโดยปริยาย ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น แนวคิดทางการเมืองก็เริ่มแตกแยกออกเป็นหลายฝ่าย กลุ่มหัวรุนแรงอย่างพวกจากอแบง หรือแจโคบินส์ และกลุ่มสายกลางอย่างพวกจีรองแดง หรือจีรองดินส์ ก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้นในการเมืองฝรั่งเศส และแข่งขันกันเพื่อช่วงชิงอำนาจ เมื่อสถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ และราชวังรู้สึกไม่ปลอดภัยในปารีส พระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก จึงพยายามหลบหนีออกจากฝรั่งเศสพร้อมกับพระราชวัง ในเหตุการณ์ที่เรียกว่าการหลบหนีไปวาแรน หรือ Flight to Varennes ในเดือนมิถุนายน คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่ก็ถูกจับได้และถูกนำตัวกลับมายังปารีส การกระทำครั้งนี้ยิ่งทำให้ประชาชนรู้สึกไม่ไว้วางใจกษัตริย์มากขึ้นไปอีก และเร่งให้กระแสเรียกร้องให้ล้มล้างระบอบกษัตริย์ทวีความรุนแรงขึ้นมากขึ้น ในตอนหน้าเราจะได้เห็นว่าความไม่ไว้วางใจที่สั่งสมมานาน จะนำไปสู่จุดจบที่น่าสลดใจของราชวังฝรั่งเศสอย่างไร และความรุนแรงของการปฏิวัติจะพาประเทศไปสู่ความมืดมิดเพียงใด โปรดติดตามครับ
จากความพยายามหลบหนีของพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก ที่ล้มเหลวในตอนที่แล้วนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์กับประชาชนก็ถึงจุดแตกหักอย่างแท้จริง
ความเชื่อใจที่เคยมีแม้จะน้อยนิดก็หมดสิ้นไป และนำไปสู่เหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์การปฏิวัติฝรั่งเศส เมื่อกระแสต่อต้านระบอบกษัตริย์รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุด ราชอาณาจักรฝรั่งเศสก็ถูกล้มล้าง และมีการสถาปนาสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่หนึ่งขึ้นมาในเดือนกันยายน คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองของฝรั่งเศสเลยนะครับ จากระบอบกษัตริย์ที่ปกครองมานานนับพันปี สู่ระบอบสาธารณรัฐที่ประชาชนมีอำนาจสูงสุด แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ก็ไม่ได้มาอย่างสันติครับ ในเดือนมกราคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม พระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก ซึ่งตอนนี้ถูกเรียกว่าพลเมืองหลุยส์กาเป้ ถูกนำตัวขึ้นศาลในข้อหากบฏต่อประเทศชาติ และถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยกิโยติน หรือกิโยติน เครื่องประหารชีวิตที่โด่งดังและน่าหวาดกลัว ภาพการประหารชีวิตกษัตริย์ในที่สาธารณะ สร้างความตกตะลึงไปทั่วยุโรปและทั่วโลก มันคือการประกาศอย่างชัดเจนว่า ยุคสมัยของกษัตริย์ที่ปกครองโดยอำนาจเบ็ดเสร็จได้จบลงแล้ว ไม่กี่เดือนต่อมาในเดือนตุลาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม พระนางมารีอองตัวเน็ตก็ถูกนำตัวขึ้นกิโยตินเช่นเดียวกัน การประหารชีวิตอดีตพระราชินีผู้เคยฟุ้งเฟ้อ เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของการที่อำนาจของชนชั้นสูงได้ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง และมันยังเป็นจุดเริ่มต้นของช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดของการปฏิวัติ ซึ่งถูกเรียกว่ารัชสมัยแห่งความหวาดกลัว หรือ Reign of Terror ครับ ในช่วงรัชสมัยแห่งความหวาดกลัว ระหว่างปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ การปฏิวัติได้เข้าสู่ช่วงที่รุนแรงและนองเลือดที่สุด ภายใต้การนำของมักซิมิเลียน รอแบสปิแยร์หรือแม็กซิมิเลียน รอแบสปิแยร์ผู้นำพรรคชากอแบง และคณะกรรมการความปลอดภัยส่วนรวม หรือ Committee of Public Safety พวกเขาอ้างว่าการใช้ความรุนแรงเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อปกป้องการปฏิวัติจากศัตรูทั้งภายในและภายนอก ผู้คนหลายหมื่นคนที่ต้องสงสัยว่าเป็นศัตรูของการปฏิวัติ ไม่ว่าจะเป็นขุนนาง พระสงฆ์หรือแม้แต่ประชาชนธรรมดาที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏ ถูกจับกลุ่มและถูกนำตัวขึ้นกิโยตินอย่างรวดเร็ว โดยแทบไม่มีโอกาสได้แก้ต่างเลยครับ ท้องถนนในปารีสเต็มไปด้วยเลือด เสียงกิโยตินทำงานอย่างไม่หยุดหย่อน ความหวาดกลัวปกคลุมไปทั่วประเทศ ไม่มีใครรู้ว่าใครจะเป็นรายต่อไป แม้แต่บรรดาผู้นำการปฏิวัติเองก็ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงนี้ด้วยเช่นกัน รอแบสเปียร์เองที่เคยเป็นผู้ทรงอิทธิพลสูงสุดในรัชสมัยแห่งความหวาดกลัว ก็เริ่มมีอำนาจมากเกินไป และลงโทษผู้ที่ไม่เห็นด้วยอย่างโหดเหี้ยม จนในที่สุดเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเขาก็เริ่มหวาดกลัวว่าตัวเองจะเป็นรายต่อไป และนั่นนำไปสู่การโค่นล้มอำนาจของรอแบสเปียร์ในที่สุด ในตอนหน้าเราจะมาดูกันว่า หลังจากการสิ้นสุดของรัชสมัยแห่งความหวาดกลัว ฝรั่งเศสจะฟื้นตัวจากความวุ่นวายได้อย่างไร และการปฏิวัติที่เริ่มต้นด้วยอุดมการณ์อันสูงส่ง จะทิ้งมรดกอะไรไว้ให้กับโลกบ้าง โปรดติดตามครับ
จากความรุนแรงและเลือดที่หลั่งรดแผ่นดินฝรั่งเศสในรัชสมัยแห่งความหวาดกลัวในตอนที่แล้วนะครับ ในที่สุดช่วงเวลาแห่งความบ้าคลั่งก็สิ้นสุดลง ด้วยการโค่นล้มและประหารชีวิตมักซีมิเลียนรอแบสปิแยร์ในเดือนกรกฎาคม คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ถือเป็นการปิดฉากยุคแห่งการเข่นฆ่าที่น่าสะพรึงกลัว หลังจากการล่มสลายของรอแบสปิแยร์ ฝรั่งเศสก็เข้าสู่ช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านที่สับสนวุ่นวายอีกครั้งครับ มีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ที่เรียกว่าคณะมนตรีบริหารหรือ The Directory ขึ้นมา ซึ่งเป็นรัฐบาลที่พยายามจะสร้างความมั่นคงและยุติความรุนแรง แต่ก็ยังคงเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจและความขัดแย้งทางการเมืองอยู่ดี และความไม่พอใจของประชาชนก็ยังคงมีอยู่ อย่างไรก็ตาม แม้จะเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความรุนแรง การปฏิวัติฝรั่งเศสก็ได้ทิ้งมรดกอันยิ่งใหญ่เอาไว้ให้กับฝรั่งเศสและโลกใบนี้ครับ อุดมการณ์แห่งเสรีภาพ เสมอภาค ภราดรภาพ ที่เคยเป็นเพียงแค่คำพูด ได้กลายเป็นรากฐานสำคัญของการก่อตั้งสาธารณรัฐฝรั่งเศส และยังคงเป็นหลักการสำคัญที่ขับเคลื่อนสังคมสมัยใหม่มาจนถึงทุกวันนี้ การปฏิวัติได้ทำลายระบบศักดินา และระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ซึ่งเคยผูกขาดอำนาจและสิทธิพิเศษไว้กับชนชั้นสูง เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันภายใต้กฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิในการเลือกตั้ง สิทธิในการถือครองทรัพย์สิน หรือสิทธิในการแสดงออกทางความคิด แม้ว่าในทางปฏิบัติการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ในทันที แต่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญอย่างยิ่งครับ ผลพวงของการปฏิวัติฝรั่งเศสไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศฝรั่งเศสเท่านั้นนะครับ มันยังส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อทวีปยุโรปและทั่วโลก อุดมการณ์ของการปฏิวัติได้แพร่กระจายไปยังดินแดนต่างๆ จุดประกายให้เกิดการปฏิวัติและกระบวนการเรียกร้องเอกราชในประเทศอื่นๆ ท้าทายอำนาจของราชวงศ์และจักรวรรดิเก่าแก่ทั่วทั้งยุโรป และเป็นแรงบันดาลใจให้กับการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชน และการปกครองระบอบประชาธิปไตยในเวลาต่อมา
แม้ว่าการปฏิวัติฝรั่งเศสจะจบลงด้วยความวุ่นวาย และในที่สุดก็มีนายพลหนุ่มที่ชื่อว่านโปเลียนโบนาปาร์ตหรือนโปเลียนโบนาปาร์ตขึ้นมามีอำนาจ และพลิกโฉมหน้าฝรั่งเศสอีกครั้ง แต่อุดมการณ์และบทเรียนจากการปฏิวัติครั้งนี้ก็ยังคงอยู่ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ครับ มันสอนที่เราเห็นว่า เมื่อประชาชนถูกกดขี่ถึงที่สุด และความอยุติธรรมดำรงอยู่ยาวนานเกินไป พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงก็สามารถประทุขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ การปฏิวัติฝรั่งเศสจึงไม่ใช่เพียงแค่เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่จบลงไปแล้วเท่านั้นนะครับ แต่มันคือเรื่องราวที่ย้ำเตือนเราอยู่เสมอ ถึงความเสรีภาพ ความเสมอภาค และการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของมนุษย์ แม้ต้องแลกมาด้วยเลือดและน้ำตา แต่สิ่งเหล่านี้คือรากฐานสำคัญที่หล่อหลอมโลกที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้ครับ